สวัสดีครับผมครูณัฐปคัลภ์ เสือพลนะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่แผนกวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคชุมพรครับ โดยวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำส่วนประกอบต่างๆของกล้องวัดมุมและวิธีการตั้งกล้องวัดมุมนะครับ กล้องวัดมุมนั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นระดับต้นๆในงานก่อสร้างนะครับเนื่องจากการเก็บค่าพิกัด การเก็บค่าตำแหน่งนะครับการเก็บค่าความสูงของพื้นที่นั้นเป็นส่วนสำคัญที่สุดก่อนที่เราจะนำข้อมูลต่างๆนี้เข้ามาสู่ในส่วนของการออกแบบเพื่อทำการออกแบบการก่อสร้างต่อไปนะครับ โดยกล้องวัดมุมนั้นนะครับ จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ หลายส่วนนะครับผมจะแนะนำจากบนลงล่างนะครับส่วนบนนี้เขาเรียกว่าหูจับนะครับ ทำให้เราจับเวลาเราจะเก็บกล้องหรือเวลาเราจะตั้งกล้องนะครับก็จะใช้มือจับบริเวณส่วนนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ เราจะใช้มองภาพนะครับกล้องวัดมุมนั้นจะทำการวัดมุมทั้งแนวราบและแนวดิ่งนะครับส่วนนี้ จะเป็นส่วนในการปรับโฟกัสนะครับโฟกัสคือทำให้ภาพมันชัด ขึ้นนะครับส่วนต่อมาคือตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวปรับเส้นสายใยนะครับ ส่วนด้านบนและก็ด้านล่างนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมุดหมายจำลองนะครับทำให้เราหาเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับตัวหมุดหมายนี้นะครับ ใช้เป็นการเล็งไปหาเป้าหมายก่อนนะครับเพื่อที่จะ มองผ่านตัวกล้องไปนะครับส่วนต่อมานั้นจะเป็นตัวของควงปรับ จานองศาราบนะครับตัวนี้จะเป็นการล็อกจานองศาให้ไม่ขยับนะครับและตัวนี้ จะเป็นส่วนในการปรับให้จานองศาขยับขึ้นและลงอย่างละเอียดนะครับ ส่วนต่อมานั้นจะเป็นส่วนของหน้าจอนะครับโดยรุ่นนี้จะมีหน้าจออยู่สองฝั่งนะครับ ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ส่วนต่อมานะครับส่วนนี้จะเป็นตัวล็อกจานองศาราบนะครับเช่นเดียวกันครับเมื่อล็อกเสร็จก็จะสามารถปรับ ให้กล้องขยับในแนวราบได้นะครับโดยละเอียดโดยใช้ตัวสกรูตัวนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นช่องมองดิ่งนะครับ ซึ่งเมื่อมองผ่านช่องเนี่ยจะเห็นดิ่งด้านล่างนะครับ ว่าเราตั้งกล้องตรงกับหมุดหรือไม่นะครับเนี่ยจากภาพเห็นคือผมได้ตั้งกล้องให้ตรงกับหมุดซึ่งเป็นตะปูนะครับอ่าเวลาเราวัดมุมเนี่ยก็ต้องตั้งผ่านให้ตรงหมุดนะครับเพื่อเป็นการเก็บว่า พื้นที่เนี่ยเป็นรูปเนี่ยมีมุมเปิดเท่าไหร่นะครับ โดยตัวส่องดิ่งนั้นนะครับก็จะมีส่วนของการปรับโฟกัสและก็ตัวเส้นสายใยเช่นเดียวกันครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนสำคัญคือเป็นพวงประดับฐานนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ โดยวิธีการที่จะตั้งให้ง่ายแล้วก็เก็บให้ง่ายนะครับอยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้นะครับส่วนมากแล้วนะครับบริษัท ที่ผลิตกล้องเนี่ยจะ ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับแต่ที่ทุกท่านได้เห็นคือจะมีลักษณะมันขีดอยู่นะครับขีดนี้จะเป็นการบอกว่าตรงนี้คือศูนย์กลางก็คือระยะตรงกลางของเฟืองประดับนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะตั้งหรือก่อนที่จะเก็บนั้นอยากให้ทุกท่านได้ปรับระยะนะครับอาจจะเทียบตรงกลางเทียบล่างเทียบบนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่วิธีการนี้เนี่ยจะทำให้วิธีการตั้งกล้องของเรานั้นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งกล้องกันต่อนะครับ ครับในส่วนขั้นตอนของการตั้งกล้องวัดมุมนะครับเราจะเริ่มจากการที่จะตั้งขาก่อนนะครับ โดยขานั้นนะครับเราจะต้องตั้งความสูงให้เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติงานนะครับ โดยค่าความสูงจะอยู่ประมาณบริเวณหน้าอกของผู้ปฏิบัติงานนะครับ และทำการล็อก ขานะครับโดยการทำการหมุนสกรูเนี่ยให้รู้สึกว่าพอตึงมือพอนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้ทำการวางขาครอบหมุดนะครับที่เราจะต้องการ วางกล้องลงไปนะครับ เนื่องจากการวางบนลักษณะของพื้นคอนกรีตเนี่ย ยังต้องทำการเหยียบบริเวณ ขานิดนึงนะครับเพื่อมันมีการจิกกับพื้นนะครับเพื่อไม่ให้กล้องมันลื่นนะครับในระหว่างการปฏิบัติงาน นิดหน่อยพอนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้นำกล้องมาวางกับบริเวณฐานกล้องได้เลยครับ โดยทริคนะครับพยายามทำให้ส่วนของฐานกล้องตรงนี้นั้นนะครับฐานของขากล้องเนี่ยได้ระนาบมากที่สุดนะครับเพื่อให้การตั้งกล้องนั้นง่ายขึ้นนะครับ เอานำอุปกรณ์มาวางนะครับ อย่าปล่อยมือจากกล้องโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเรายังไม่ทำการล็อกขันสกรูด้านล่างนะครับ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการส่องดิ่งนะครับ โดยเราจะทำการส่องผ่านช่องผ่าน ส่องดิ่งนะครับให้ทำการปรับโฟกัสและเส้นสายใยชัดก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการหาดิ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้วางขาด้านหนึ่งนะครับไว้ใกล้หมุดนะครับ เพื่อทำให้เราหาเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อวางเท้าเรียบร้อยแล้วให้นำมือสองข้างนะครับจับขาด้านหลังนะครับ ให้นำตามองไปยังช่องส่องหมุดนะครับแล้วก็ปรับให้เข้าใกล้กับตัวตะปูมากที่สุดนะครับเมื่อได้แล้วให้ทำการหุบขาเข้านะครับ และเหยียบนิดนึงนะครับเพื่อให้ ตัวขากล้องจิกกับพื้นนะครับ เมื่อได้ดิ่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาคือการปรับขานะครับโดยเราจะทำการสไลด์ขาเพื่อให้ตัวส่วนของฟองกลมนั้นเข้ามาอยู่ตรงกลางก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าฟองกลมนั้นยังไม่เข้านะครับทริคในการปรับคือให้พยายามมองว่าฟองอยู่ตรงกับขาข้างไหนนะครับโดยฟองอยู่ฝั่งนี้ผมจะไปปรับขาตัวนี้นะครับ ถ้าฟองน้ำอยู่ฝั่งไหนแสดงว่าฝั่งนั้นสูงนะครับ ผมจะทำการปลด นะครับให้เอานิ้วโป้ง จับไว้แบบนี้นะครับเพื่อความมั่นคงนะครับ และทำการปรับระดับนะครับให้ฟองน้ำเข้าอยู่ใกล้ ศูนย์กลางมากที่สุดนะครับ เมื่อได้แล้วผมจะทำการล็อกนะครับ เสร็จก็ทำการเช็คดิ่งนะครับว่า หมุดเคลื่อนเยอะหรือเปล่านะครับตรงนี้เคลื่อนนิดนึงนะครับให้ทำการปลด นิดนึงนะครับแล้วทำการเลื่อนนะครับ เสร็จก็ให้ล็อกนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการปรับฟองกลมและฟองยาวนะครับโดยผมจะปรับเป็นหนึ่งคู่กับหนึ่งข้างนะครับ ผมจะปรับคู่นี้ก่อนนะครับ โดยการที่จะทำให้ตัวฟองกลมกับฟองยาวตรงกันนะครับ เนื่องจากฟองยาวมีความละเอียดมากกว่านะครับ เราจะมองฟองฟองยาวเป็นหลักนะครับ โดยที่ให้ฟองเนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างขีดใหญ่สองขีดนะครับ ปรับไปนิดเดียวครับ ตรงนี้ก็จะเข้าใกล้ศูนย์กลางนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขาเฟืองตัวนี้คู่นี้นะครับ ผมจะไม่ทำการปรับแล้วนะครับ ผมจะหมุนกล้องไป เก้าสิบ องศานะครับ แล้วทำการปรับด้านนี้ด้านเดียวนะครับ แล้วก็มองฟองตรงนี้นะครับ เพื่อให้เข้าสู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งฟองเข้ามาอยู่ตรงกลางขีดเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าดิ่งยังตรงอยู่ไหมนะครับ เมื่อดิ่งยังตรงอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานกล้องได้เลยครับ ครับสำหรับวิดีโอข้างต้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในแนวทางการทำงานนะครับ หวังว่าทุกท่านจะสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานได้นะครับสำหรับวิธีการข้างต้นหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ